ครับผม คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการนะครับ เรา เพิ่มแผงนะครับ เพื่อในการชาร์จนะครับ ที่เสถียรที่สุด แล้วก็สามารถขับโหลดนะครับ อย่างเช่น แอร์ในเวลากลางวัน หรือว่าเราจะชาร์จรถนะครับ ยนต์ไฟฟ้านะครับ อย่างเนี้ยที่มองไกลๆ MGEP นะครับ ได้เสถียรก็คือการเพิ่มแผงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่มแผงนะครับ เข้าตัวไฮบริดเยอะไปก็จะมีผลนะครับ ทำให้ มีปัญหาเรื่องระบบการชาร์จนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แผงเต็มพิกัดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีผลต่อ พวกวงจร ในการชาร์จนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ใช้ การ ชาร์จแบบรวมนะครับ ก็คือใช้ แผงอีกชุดหนึ่งนะครับ อย่างที่ทำคลิปไว้เมื่อวานนะครับ ผ่าน charger นะครับ charger ตัวนี้นะครับ เมื่อไฟได้ประมาณ 280 หรือ 300 โวลต์นะครับ เขาก็จะเริ่มจ่ายกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ จะช่วยในการชาร์จแบตนะครับลิเธียมนะครับ อย่างเงี้ยลิเธียมตั้งไว้ 40 แอมป์นะครับ ตอนนี้ แผง จากแผงมา 25 ครับ แสดงว่า ชุดนี้นะครับชาร์จอีก 25 นะครับเอ้ยอีก 15 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้น จะทำให้แบตของเรานี่เต็มเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเต็มเร็วนี่ ก็คือ สมรรถนะ ความสามารถนะครับในการชาร์จนี่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นโหลดต่างๆที่เราเอามาใช้นะครับ อย่างเปิดแอร์กลางวันนะครับ ตอนนี้ถ้าเปิดแอร์ตอนกลางวันนี่ สบายเลยนะครับตั้งแต่2โมงเช้านะครับ ที่ถ่ายนี้2โมงเช้า สามารถเปิดแอร์ได้เลยครับตอนนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เปิดแอร์ โดยที่ไม่ได้ใช้การไฟฟ้านะครับ เพราะตอนนี้ ที่ทำคลิปเมื่อวานนี่ ก็คือยังไม่ได้ดึงจากการไฟฟ้ามาเลยนะครับ FC เดี๋ยวปรับแรงดันให้ดูนะครับ แรงดันอยู่นี้ 54.7 นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้การชาร์จก็ประมาณ 60% แล้วนะครับ 60% แล้วเพราะแบตมันเหลือจากเมื่อคืนนะครับ แรงดัน PV 272 นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าโหลดกินเยอะๆนี่ แรงดัน PV ก็จะ drop ลงนะครับ แต่ตัวนี้ แรงดัน PV จะเท่าเดิมนะครับ มีผลน้อยมากนะครับ ทางฝั่ง Input นะครับ เพราะว่า Input ของ charger ตัวนี้นะครับ เป็นไฟ 280ถึง300 โวลต์นะครับ ตัวนี้เมื่อโหลดดึงหนักๆนี่โวลต์ทางฝั่ง Input จะไม่ค่อยตกนะครับเพราะฉะนั้นการจ่ายก็จะเสถียรนะครับ เสถียรกว่า ที่มีทำการ เสถียรกว่า โหลดของอินเวอร์เตอร์เพราะว่าอินเวอร์เตอร์นี้มันมีการแบ่งจ่ายไปให้โหลดนะครับ ก็คือแชร์ กระแส ไปในส่วนต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โหลดของแผงก็จะ ไปจ่ายให้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แทนที่จะ ไปชาร์จลงแบตนะครับ ก็คือดึงส่วนหนึ่งของแบต กระแสส่วนหนึ่งออกไปนะครับ เป็นการชาร์จที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าใช้ เพื่อนใช้ระบบนี้นะครับสำหรับ ใครไม่อยากเชื่อมต่อกับ การไฟฟ้านะครับ หรือ ไม่ต้องการ ที่จะพึ่งพาการไฟฟ้านะครับประทานโทษทีนะครับ ไม่ต้องพึ่งพานะก็สามารถที่จะใช้ระบบนี้ได้นะครับ แต่เขาบอกว่าแผงโซลาร์เซลล์นี่ต้องมีปริมาณที่ พอสมควรนะครับ เกิน กว่าที่ โหลดในบ้านนะครับ ที่จะใช้งาน ในชีวิตประจำวันนะครับ ต้องคำนวณโหลดดีๆนะครับ สังเกตดู ตอนนี้ 54.7 แล้วนะครับ การชาร์จ เสถียรมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชาร์จรถไฟฟ้าให้ดูนะครับ เจ๊ <laughs> ตอนนี้ก็ไปแล้ว ว่าจะชาร์จรถไฟฟ้าให้ดูหน่อย เดี๋ยววันหน้าเราจะทำคลิปชาร์จรถไฟฟ้าให้ดูนะครับ 2 โมงนิดๆนะครับ ตอนนี้ ก็แดดมาจางๆแล้วครับ เริ่มมาจางๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดแอปนะครับ เป็น Smart BMS นะครับ เราจะเปิดดูว่าตอนนี้เขา ชาร์จกระแสอยู่เท่าไหร่นะครับ ในช่วงแดดอ่อนๆนะครับ